สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มิกค์ ทองระย้าเปิดภาพบ้านล่าสุดน้ำท่วมเกือบมิดหลังคาแล้วกรณีที่ครอบครัวของพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสระบุรีโดยก่อนหน้านี้วันที่หนึ่งตุลาคมหนุ่มมิกได้โพสต์ ไอ จี Story เผยสภาพบริเวณบ้านชั้นล่างถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่แล้วซึ่งเจ้าตัวเป็นห่วงคุณแม่ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านและได้พูดคุยวิดีโอคอลกับคุณแม่ติดตามสถานการณ์ที่บ้านอย่างใกล้ชิดซึ่งคุณแม่กำลังขนข้าวของขึ้นเรือหนีน้ำอยู่พูดคุยกับลูกชายและยังยิ้มได้และล่าสุดวันที่สามตุลาคมสองห้าหกสี่เจ้าตัวก็ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของที่บ้านที่มีความน่าเป็นห่วงยิ่งกว่าเดิมเพราะระดับน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นจนเกือบจะมิดหลังคาบ้านด้านนอกแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ